สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการ Miracles are All Around ซึ่งแปลว่าความอัศจรรย์อยู่รอบตัวเราค่ะ น้องๆ รู้ไหมคะว่าสัตว์อะไรเอ่ย ครองตำแหน่งเจ้าป่าแห่งทวีปเอเชีย คำตอบก็คือเสือโคร่งค่ะ น้องๆ รู้จักเสือโคร่งมากน้อยแค่ไหนต้องมาทดสอบกันแล้วล่ะค่ะ พร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษกับพี่คาเรนหรือยังคะ งั้นลุยกันเลย เสือโคร่งภาษาอังกฤษเรียกว่า tiger. Did you know that every single tiger in the world has a different stripe pattern?
Did you know that every single tiger in the world has a different pattern of stripes? เด็กๆ รู้ไหมคะว่าเสือโคร่งแต่ละตัวมีลายไม่ซ้ำกันเลยแม้แต่ตัวเดียว
Tigers are excellent swimmers.
Tigers are excellent swimmers. เสือโคร่งว่ายน้ำเก่งมาก
On hot days, tigers like to cool off in rivers and ponds. They do not like hot weather.
On hot days, tigers like to cool off in rivers and ponds. They do not like hot weather. เสือโคร่งเป็นสัตว์ขี้ร้อน เพราะฉะนั้นวันที่อากาศร้อนๆ จะชอบแช่อยู่ในน้ำค่ะ ถึงจะขี้ร้อนแต่มันไม่ใจร้อนนะคะ ขนาดถูกบุกรุก มันจะแค่ส่งเสียงคำรามเตือนก่อน แทนที่จะเสียแรงกับการต่อสู้ Tigers would rather warn their enemies with a growl instead of engaging in a fight. และอย่าหาว่าเสือโคร่งไม่เตือนนะ
A tiger's roar can be heard as far as three kilometers.
A tiger's roar can be heard as far as three kilometers. เสียงคำรามของเสือโคร่งสามารถได้ยินในระยะ สาม กิโลเมตรเลยค่ะ
Did you know that tigers purr just like cats?
Did you know that tigers purr just like cats? น้องๆ เคยรู้ไหมคะว่าเสือโคร่งส่งเสียงครางเหมือนกับเจ้าแมวเหมียวเลยค่ะ
Although tigers are excellent hunters, they can catch their prey only once out of twenty times that they hunt.
ถึงแม้ว่าเสือโคร่งจะเป็นนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ แต่เชื่อไหมคะว่ามันสามารถจับเหยื่อได้แค่หนึ่งครั้งต่อ ยี่สิบ ครั้งที่มันล่าเหยื่อค่ะ นั่นหมายความว่าถ้ามันจะต้องจับเหยื่อ ยี่สิบ ครั้ง มันจะจับเหยื่อติดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเลยอะค่ะ แหมชีวิตของเจ้าป่าไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยนะคะ
คำถามประจำสัปดาห์นี้คือ A tiger eats about forty kilograms of meat in one feeding. If an average steak weighs about two hundred fifty grams, how many steaks does a tiger eat?
โพสต์คำตอบไว้ใน Facebook เลยนะคะ มีรางวัลให้แน่นอนค่ะ
สัตว์ตัวโปรดของพี่คาเรนเป็นเสือโคร่งขาวค่ะ มันสวยและสง่างามมาก ลำตัวของมันจะสีขาวหรือสีครีม มีลายพาดสีช็อกโกแลต และดวงตาสีฟ้า แต่เสือโคร่งขาวไม่ใช่เสือโคร่งเผือกนะคะ ที่มันขาวก็เพราะอาการผิดปกติทางพันธุกรรม ผิวหนังมันก็เลยมีจำนวนเม็ดสีน้อย ทำให้สีของมันซีดลงค่ะ ซึ่งเรียกว่าภาวะด่างค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นตำหนิทางพันธุกรรม แต่ตำหนิเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้มันโดดเด่นและสวยงามกว่าใคร ในพระคัมภีร์บอกว่า เพราะเราเป็นผลงานของพระเจ้า ที่พระองค์สร้างผ่านมาทางพระเยซูคริสต์เพื่อให้เราทำสิ่งดีๆ ถ้าน้องๆคนไหนรู้สึกน้อยใจรูปร่างหน้าตาของตัวเอง คิดว่าเราไม่น่ารักเหมือนใครๆ เลิกน้อยใจได้แล้วล่ะค่ะ เพราะการที่เราไม่เหมือนใครเนี่ยแหละค่ะ ทำให้เราโดดเด่นและสวยงามในแบบของเรา เหมือนเสือโคร่งขาวไงคะ ที่สำคัญคือ คุณค่าของคนอยู่ที่หัวใจที่งดงามมากกว่าค่ะ
ถ้าน้องๆคนไหนกำลังรู้สึกน้อยใจ พี่คาเรนขออธิษฐานเผื่อได้ไหมคะ งั้นลองพูดตามพี่คาเรนนะคะ
พระบิดาคะ ขอให้พระองค์เข้ามาในชีวิตของลูก และสร้างลูกให้เป็นคนใหม่ ช่วยลูกให้มองตัวเองผ่านสายตาของพระองค์ ขอให้ลูกได้รู้สึกและเข้าใจว่า ลูกเป็นคนพิเศษ เพราะพระองค์ทรงสร้างลูกให้เป็นสิ่งล้ำค่า และเป็นผลงานชิ้นเอกของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่ลูกเป็นที่รักของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน
และพบกันใหม่กับรายการ Miracles are All Around เพราะความอัศจรรย์อยู่รอบตัวเราค่ะ